ดูแทนสายดันครับ พอมันขึ้นเหยียบเท่านั้นแหละกระทืบคันเร่งมีเท่าไหร่แทนใส่หมด โอ้ย ขุดมา ขุดมากองไว้ เกียร์กระต่ายหนึ่งแบบไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะเลย ยกแทนยก นี่ ขอต้อนรับสู่แทรกเตอร์โอมครับ วันนี้งานดัน กันอีกแล้วทุกคนดันปรับถมที่นะครับ ไม่ใช่ถมที่ถมสวนปาล์มน้ำมันคึงตรงนี้ครับ เอาแล้วแทนขึ้นเองแล้วครับ ดูแทนสายดันครับ พอมันขึ้นเหยียบเท่านั้นแหละกระทืบคันเร่งมีเท่าไหร่แทนใส่หมด โอ้ย แต่ LC708 ของเราก็แรงอยู่นะ ยัดสปริงกาวนารอบ 3,500 แรงไม่ตกเลยครับ โอ้ยฝุ่น ต้น แรงไม่ตกเลยครับ นี่ดูจากด้านหลังทุกคนเท่ไหมครับ LC7 ใส่ตัวขยายฐานล้อข้างละ4 นิ้ว โคตรหล่อเลยครับแล้วก็ล้อหน้าก็กลับกระทะ มันก็จะกว้างออกมาสมดุลกับล้อหลังพอดี ยางไม่สี่เส้น M70 ก็ขุดนะครับปีใหญ่ของเราส่วนนิวจอนต้าวันนี้ก็ไปทำงานแต่งถนนนะทุกคน ขุดมา ขุดมากองไว้ เอาแล้ว เต็มใบมีดครับเต็มใบมีดดูดิว่าจะพาไปไหวหรือเปล่าทุกคน มาแรงไม่ตกเลย แรงไม่ตก เพราะคนข้างหลังที่ขับก็คือแทนสายดัน แหมน้ำตรงนั้นทำท่าจะจมเลยครับ มาอีกดอกอีกดอกเต็มใบมีดแรงไม่ตกตกไหมหมดไหมหมดไหมหมด แรงจริงครับแตน ล้อหน้าจมเกือบมิด M70 ขุดครับขุดระหว่างต้นครับ เอามากองไว้ ป่าไปแล้วทุกคน เต็มใบมีดเหมือนกันครับ เกียร์กระต่ายหนึ่งแบบไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะเลย รถใหญ่แล้วมันได้เปรียบครับ
เดี๋ยวไอ้นี่จะแต่งตรงนี้นี่นะ 70มันจม
มาแตน ปลายาวไป พาไปฝั่งนู้นแตน นะ ตรงนี้ตรงนี้แต่งเนี้ยเหมือเลย แต่งเลย รูปเบอร์มาเลยยกแตนยก นี่ อย่างดีสี่เส้นแล้วมันแบบนี้โคตรดีเลย ยังไงก็ไม่จมไม่ติดครับยางใหม่เนี่ย ล้อหน้า เอ๊บ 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 สวยครับ เมื่อกี้ตรงนี้ก็คือต่ำเยอะเลยตอนนี้ก็คือเสมอแล้วครับ ดันตีคู่มาแต่งมาแต่งมา สวย แหมเสียงท่อดังโคตรกระหึ่มเลยทุกคน L47 เนี่ยเป็นท่อแบรนด์แทรกเตอร์โอมนะครับ ปลายท่อขึ้นไปอยู่ข้างหลังคา ดังโคตรลั่น ฝายาวไปโอเค น้อง โอ้จับจมไหม ยกแตนยกอัดไปแล้วแตนอัดไปแล้วไป ยกสวย ไม่จมครับ น้อง ยกนี้ไม่ต้องไปอยากว่าไปของเลย ยกไงเบื่อตานี่ก็มันรุ่งกว่าตานู้นแล้ว เอออยากของอยากของ เอาดูรอบนี้แตนจะจมไหมแตนจะจมไหม ยกแตนยก เออ แตน ไม่ต้องเอาไปของกันเหมือนพี่น้องนะยกเฉยๆนี่ยกไอ้เบื่ออะไรเมื่อนะหลายหลายเบื่อแต่ดำมันมานี้ก็ได้ละ โอเคทุกคนคลิปนี้ผมก็พามาดูการทำงานนะครับ ของแทนสายดันกับน้องสายลุย แล้วก็พี่ณสายเท่มาฝึกดันเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ครับมาดันดินเป็นงานชั่วโมงเนาะก็น่าจะจบไปสัก3 ชั่วโมงนะผมว่าประมาณนั้นนะครับ จากที่ตรงนี้นะ ก็ให้ดูความแรงของน้องแทนกับ LC 708 นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ